เห็นเป็นผู้หญิงเลยเห็นถามว่าตอน โอ๊ย
เคยเจอแล้วก็ที่พ่อเจออยู่อีกอีกอีกหลายเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยว
แนะนำว่าใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมใส่หูฟังปิดไฟอยู่ในห้องเย็นๆ
อืม อืม
ของหนูจะเป็นตอน เอ่อถ้าย้อนไปตอนมัธยมใช่ไหมเก่งอะเรียนนาฏศิลป์ก็คือเรียนรำเลยแล้วทีเนี้ยเอ่อนาฏศิลป์นะก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ดีว่าจะมีพ่อแก่ใช่ไหมแล้วก็ในห้องในห้องนาฏศิลป์ที่โรงเรียนเก่งอะมันจะแบบว่าไม่ได้ปิดสนิทอะแม่มันไม่เหมือนโรงเรียนในเมืองมันเป็นโรงเรียนตามบ้านๆอะเออแล้วก็ห้องอะมันจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมเว้ยไว้ไว้สำหรับซ้อมรำก็จะมีกระจกบานยาวนึกออกป่ะเออแล้วก็ผนังห้องอะมันจะไม่ใช่ผนังทึบแบบนี้มันจะเป็นผนังที่เป็นแบบทำจากเหล็กอะ
แล้วก็ไม้ไม้
ที่เป็นที่เป็นซี่เหมือนกับเคยเห็นร้านค้าที่แบบว่าเขาเขาแขวนของตามตามตามนั้นปะเออนั่นแหละจะเป็นซี่แบบนั้นเลยที่โรงเรียนอ่ะจะมีเด็กตายทุกปี
อืมอืมอืม
อืม
อืมจะมีเด็กตายทุกปีเลยตายในโรงเรียน
ตายตายจากอะไร
ฮะ
ตายจากอะไร
จะมีแบบรถชนบ้างรถคว่ำบ้างเออ
รถชนเอยหัวเละอะไรแบบเนี้ยอ่าล่าสุดเลยก็คือเพื่อนเก่งเอง
อืม
อาจารย์อะตามมาแก้งานปุ๊บแล้วก็มันต้องลงไปขัดขัดไฟแบบในในอ่างน้ำอ่ะ
อืม
เออเขาเขาให้ขัดบ่ออ่ะเออ
เออแล้ว ใช่แล้วพอเนี้ยเขาอ่ะลืมเอาสวิตช์ไฟลงก็คือดูดตายคาตรงนั้นเลยเออ
อืม ก็คือปีปีปีนั้นอะจะหมดปีแล้วแล้วก็คิดว่าเฮ้ยปีนี้ไม่มีคนตายเลย
เออก็คือเด็กทุกคนอ่ะดีใจแล้วว่าเอ้ยปีนี้โรงเรียนเราไม่มีคนตายอะไรแบบเนี้ยเออสรุปว่าช่วงปิดเทอมนั่นแหละ
เออ ปีนี้รอด
ตายช่วงปิดเทอมเลยแล้วก็ทีเนี้ยที่ที่โรงเรียนก็เลยต้องเอาท้าวเวสสุวรรณมาตั้งไว้
อืม
ก่อนหน้านี้ไม่มีไงเออก็เลยเอาท้าวเวสสุวรรณมาตั้งไว้ในโรงเรียนเลยอ่ะกลับไป part นาฏศิลป์นะแล้วคือพวกหนูต้องไปนอนโรงเรียนกันบ่อยมากตกกลางคืนอ่ะคือห้องน้ำอ่ะมันจะเป็นห้องน้ำโรงเรียนเว้ยไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยก็คือต้องเดินอ้อมห้องนาฏศิลป์ไปข้างหลังเออแต่ปกติแล้วคือไปห้องน้ำอ่ะอาจารย์อาจจะสั่งไว้เลยใครไปห้องน้ำอย่าไปคนเดียวหรืออย่าไปแค่สองคนถ้าไปปลุกเพื่อนเลยไปเป็นกลุ่มเดินกันไปเลยสี่ห้าคน
ขนาดนี้
อย่าไปกันแค่คนสองคนใช่
แสดงว่ามันก็ต้องแบบ
เขาบอกเลยว่าอย่าไปแค่คนสองคนก่อนจะไปห้องน้ำบอกพ่อแก่เขาสักคำนึงอะไรแบบเนี้ยแต่เวลา ช่วงที่เราเจ็บฉุกเฉินนะนึกออกปะเออเราไม่สามารถแบบยกมือบอกพ่อแก่ได้อะไรแบบเนี้ยเออบางทีเราก็ลืมเพราะว่าด้วยความที่เราแบบไปนอนโรงเรียนบ่อยอันนี้ไม่ใช่เป็นการนอนโรงเรียนครั้งแรกนะอืมเหมือนเราไปนอนโรงเรียนบ่อยแล้วเพราะเราเรียนนาฏศิลป์เราแบบรุ่งเช้าเราต้องไปรำอะไรแบบเนี้ยก็คือว่าเราต้องแต่งหน้าตั้งแต่ตีสามตีสี่เออแล้ว คืนนั้นก็คือทุกคนหลับสนิทปุ๊บ พอนอนปุ๊บอ่ะก็คือทุกอย่างเริ่มเงียบใช่ไหมเด็กๆมันก็จะเล่นกันก่อนไว้นั่นอ่ะพอมันเล่นกันเสร็จปุ๊บอ่ะอาจารย์บอกนอนได้แล้วอะไรเนี่ยก็เงียบพอเงียบปุ๊บได้ประมาณครึ่งชั่วโมง เพลงรำไทยอ่ะตึง ก็บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกอะไรแบบเนี้ยเออไปไปปิดปุ๊บถอดปลั๊กออกเลย
เออ
ถอดปลั๊กออกเลยเพื่อตัดปัญหาอ่ะโอเคต่างคนก็ต่างแยกย้ายแบบเข้านอนแต่ตอนนั้นคือทุกคนอ่ะเริ่มกลัวแล้วแล้วผ้าที่ทุกคนห่มนอนก็คือเป็นผ้าโจงกระเบนแดง
ไว้ทำไมอ่ะ
อืมเพราะว่าเขาด้วยโรงเรียนเรามันไม่มีงบ
เออมันมันไม่มีงบของ
เออมันไม่มีงบแล้วผ้าโจงกระเบนในนั้นก็คือเอาผืนหนึ่งมาปูอีกผืนหนึ่งเอามาห่มเออแล้วก็ โจงกระเบนแดงอ่ะเออคือมีอยู่แล้วอ่ะไม่รู้ใช้มากี่รุ่นแล้วอะไรแบบเนี้ยเอออ่ะแล้วมีพี่คนหนึ่งอ่ะปวดฉี่มากปวดฉี่แบบปวดฉี่มากก็เลยแบบเรียกหนูแบบว่า เก่งๆไปเป็นเพื่อนพี่เข้าห้องน้ำหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็เลยว่าอ่ะไปงั้นไปแต่คนอื่นอ่ะคือเริ่มหลับไปแล้วมันเว้นช่วงมาประมาณสักสามสิบสี่สิบนาทีแบบเนี้ยเออก็เลยเดินกันไปสองคน ก็แล้วก็ไม่ได้ยกมือไหว้อะไรเพราะเราคิดว่าเออทุกคนหลับหมดแล้วอะไรแบบเนี้ยเออก็เปิดประตูออกมาปุ๊บ เดิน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 กันออกไปพอตรงทางโค้งตรงเนี้ยมันจะเป็นโรงจอดรถ แล้วมันมืดมากข้างหลังห้องนาฏศิลป์คือต้นโพใหญ่
อืม
ต้นโพใหญ่ที่มีคนเอาสารเอาอะไรไปไว้ตรงนั้นเต็มหมดเลย
น่าจะร้อยกว่าปีได้
ใช่
ใหญ่
แล้วก็พอไปถึงต้นโพใหญ่นั้นปุ๊บอะแม่ เป็นแสงสีเขียววุบ
อืม
อืมก็เห็นนะว่าเป็นคนอะ
อืม
เหรอ
เห็นเลยว่าเนี่ยคือคนคนยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มาหันมองหน้ากับพี่เขาแบบ
อืม
แบบเนี้ยคือแบบอุ้ย
เห็นสองคนเลยเหรอ
ดูขนลุก
อืม
เออ
แบบว่าเออจะวิ่งหรือว่าจะแบบว่าจะอะไรแบบเนี้ยคือในใจรู้กันอะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าคือแกก็ปวดฉี่ไม่ไหวแล้วไง
เออ
เออก็เลยจูงหนูไปถึงห้องน้ำให้ได้อะไรเนี้ยแล้วช่วงนี้แกเข้าห้องน้ำใช่ไหมพอแกเข้าเสร็จหนูก็นั่งอยู่ข้างหน้าก็ปิดตาอยู่ตลอดเลยเพราะเรารู้แล้วว่าแบบ กูเงยมากูต้องเจออะไรสักสิ่งอะไรแบบเนี้ยเออ
อืม
พอ เดินกลับจะเข้าจะกลับเข้าห้องนาฏศิลป์อ่ะอืม
มันมีทางเดียวด้วย
ใช่มันมีทางเดียวเลยคือต้องผ่านเว้ย
อืม
ก็ผ่านมาได้ปกตินี่แหละเออคิดว่าโอเคไม่เจออะไรแล้วอะไรแบบเนี้ยเปิดประตูเข้าห้องนาฏศิลป์ปุ๊บ โอ้โห
เจอเลยเหรอ
ก็คือเหมือนปกติอาจารย์อาจจะนั่งมันจะเป็นโต๊ะไม้เว้ยโต๊ะนาฏศิลป์อาจารย์เขาจะนั่งโต๊ะไม้อย่างเดียวเลยเป็นไม้เก่าๆเลยอ่ะเออแล้วก็ นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
นั่งแบบ อยู่แบบคืออยู่ตรงนั้นเลยนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วแบบหนูกับพี่เขาเลยแบบตะโกนเรียกอ่ะ
อืม
ตะโกนเรียกคนที่อยู่ในห้องอ่ะบอกว่าลุกขึ้นเปิดไฟหน่อยลุกขึ้นเปิดไฟหน่อยอะไรแบบเนี้ยแบบเออไม่ไหวแล้วลุกขึ้นเปิดไฟหน่อยเปิดไฟเร็วอะไรแบบเนี้ยแต่แบบอาจารย์ถามอะไรอะไรอะไรแบบเนี้ยก็เลยเล่าว่าเออเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ทุกคนก็เคยกลับกลายเป็นแบบว่านอนไม่หลับจากที่แบบต้องตื่นตีสามตีสี่ใช่ไหม
อืม
ก็กลับกลายเป็นแบบว่าต้องตื่นกันก่อนแล้วแบบว่าก็มานั่งเล่ากันว่าเออแบบเจออะไรอะไรแบบเนี้ยเออครูก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมครูบอกแล้วว่าเวลาไปอ่ะให้ไปกันเป็นสี่ห้าคนเพราะว่าไม่ใช่เธอสองคนแรกที่เพิ่งเจอ
อืม
อืม
อืมแล้วครูสอนที่นี่มาแบบว่าครูรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเนี่ยครูบอกแล้วว่าให้ขอพ่อแก่ให้เขาตามไปคุ้มครองแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ทำตามกัน
อ๋อที่เจอไม่ใช่พ่อแก่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแก่แต่คือว่าเป็น ห้องที่สร้างห้องนาฏศิลป์ขึ้นมาตรงนั้นน่ะ มันเป็นที่ตรงต้นโพอ่ะก็เหมือนเป็นที่ฝังศพของเมื่อก่อน
อืม
อืม
เออ
เพราะว่าโรงเรียนอะ
ใช่
โรงเรียนทำมาจากเมื่อเมื่อก่อนก่อนจะเป็นโรงเรียนคือเป็นป่าช้าเออเป็นป่าช้าของวัด
เป็นเมนเผาศพ ใช่ แล้วตรงต้นโพอ่ะคือเมนเผาศพ
อืมใช่
อืมก็คือว่านี่ก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่เจอในโรงเรียนคร่าวๆนะครับอืมแต่แต่เชื่อว่าถ้าใครเรียนนาฏศิลป์หรือว่าใครอยู่ในโรงเรียนที่แบบเป็นต้องไปนอนโรงเรียนบ่อยๆเป็นเด็กกิจกรรมอะต้องเจอต้องเคยเจอบ้าง
เออ พวกนี้ยังไม่เคยรู้จักบรรยากาศของโรงเรียนบ้านนอก
โอ๊ยศอกกระแทกกู
อีแกนี่มันก็ยันครอบอะไรนี่
ทุกคนวันนี้เป็นวันที่กลัวกับพี่เป๊กได้สามรอบติด โคตรดีใจอ่ะ
ไม่ใช่เด็กเป๊กนะแม่ด้วยเนี่ยแม่กลัวที่ไหนแต่เดี๋ยวเนี้ย
ไม่แล้ว ไม่แล้วจ้ะ
หามึง
มึงได้กูแค่นี้แหละ
โหได้แค่นี้ได้ตั้งเยอะละ วันนี้มึงหลายช็อตมากเลยอะ
ไม่เอาไม่ชอบผีอ่ะ
หลายช็อตจัดเลยอะ
ไม่ชอบผีจริงๆเคยไปนอนโรงแรม
เล่าเลยไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เล่าอะไรแต่ว่าเคยต้องไปนอนโรงแรมคนเดียวอ่ะแล้วแบบกลายกลายกลายติดธุระที่พี่ไล่ฟังอ่ะแล้วพี่เปิดไฟทั้งหมดเลยอ่ะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ไหวจริงๆกลัวไม่มีอะไรเกิดขึ้นกูไม่ได้เจอผีนะ ไม่มีเรื่องผีแต่แค่จะบอกว่ากลัว
นี่ก็ชิวมากเลยไปไปห้องเดียวไม่เห็นเลยว่า
ฮะ คือแบบ ไฟในห้องอ่ะเปิดทุกไฟแล้วก็เปิดตู้เสื้อผ้าอ้าเลยห้องห้องโรงแรมอ่ะเปิดตู้ตู้เย็นก็เปิดอ้าไฟหัวเตียงเปิดอ้าเปิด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 ไปเลยแล้วก็นอนอย่างเงี้ยแบบอ่ะสิมึงมามา
เพราะ
กลัวนะ
เพราะงั้นแม่
ฮะ
กลัวผีกลัวผีซ่อนในใน
แม่จะว่าพ่อไม่ได้
ใช่ใช่มีความรู้สึกว่าถ้ามาต้องเห็นอย่าให้แบบว่าแวบๆไม่เอา
เออ
จะได้คิดทีเดียวอย่าให้รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ป่ะใช่ป่ะไม่เอาคือเห็นเลย
เห็นป่ะการการเปิดไฟเนี่ยทำให้เราหายกลัวฮะแม่จะว่าพ่อไม่ได้ว่าทำไมเปิดไฟนอน
ใช่ เออ แล้วนอนหลับนอนหลับนอนหลับสนิทเลยแม่ย่าไว้
พ่อเคยเจอมาแล้วก็กลัวฝังใจ ก็เลยต้องเปิดไฟ
มา
ใครลุกง่าย
นอนตลอด
แม่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเท้าความไปจำไม่ค่อยได้บอกเป๊กแล้วแม่จำไม่ค่อยได้
อ่ะจบนะครับทุกคน
เอาสรุปได้เล่าไหมเนี่ยวันเนี้ย
กูก็จำไม่ได้
เพราะว่าแม่จำไม่ได้มึง challenge ของแม่คือเล่าเรื่องผียังไงให้ไม่ตลก เนี่ยนะ
เฮ้ย
สาวเข้ารายการ
แล้ว อ๋อไอ้รอบนี้มันรอดว่ะ ดีใจด้วย เออต้องบิวต้องบิวด้วยกัน
ไม่ชอบเสียงอะไรแบบนี้เลยอะ พอแล้วเดี๋ยวนอนไม่ไหล ต้องมีสักศพแหละ
หนูว่าหนูว่ามีคนตาย
กูว่าต้องสักศพ
กูจะเล่ายังไงน่ากลัวเนี่ย
กูว่าต้องมีสักศพเชื่อกูดิ เชื่อกู มา
เล่าเรื่องนี้
มาปรับมูดปรับมูด
เรื่องนี้ มันเกิดขึ้นหลายปีแล้ว มึง กูเล่ายังไงมัน ตลอดนี่
ไม่พี่อย่าเอาเสียงแมวเข้ามามันดู soft
เออ
อ่ะชื่อเรื่องก่อนชื่อเรื่อง
ขอชื่อเรื่องครับ
เดี๋ยวไปตั้งทีหลังเพราะไม่รู้จะตั้งเรื่องอะไร
ผีจะไม่ขำ อ่ะไม่ได้
แต่คุณขำอีกแล้ว
ทางที่ดีนะระหว่างที่ไม่เล่านะไม่ใช่ หุบปาก
ได้ เออไม่ต้องฟัง
มึงจะเล่าตอนแม่อยู่สระแก้ว แม่นอนพื้นพื้นไหนพื้นแบบไม่มีเตียงน่ะมึงเดี๋ยวมึงน่ะ
อ้าวพี่เป๊กแม่ไม่ได้เล่าแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงขังกันสองคนน่ะ
ผมก็อยู่โลกของผม
เออ
นี่แม่จะฟังว่านอนแม่นอนพื้นน่ะแต่ก่อนไปอยู่กับพ่อใหม่ๆน่ะ
อืม
แม่นอนพื้นใช่ไหมล่ะมันไม่มีเตียง ทีนี้ แม่เป็นคนที่ติดเรื่องฮวงจุ้ยมากแต่ตอนนั้นน่ะยังไม่รู้เรื่องยังไม่สนใจอะไรหรอกแต่ทีนี้ว่า
อืม
ทิศน่ะมันหันลำบากเพราะประตูมีสองช่องสองทางทางเว้าเป็นเว้าสองทางแม่ก็จะหันหัวไปไหนดีสรุปแล้วแม่ก็ต้องทางทิศเหนือน่ะ
อืม
ทิศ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 ตะวันออก แม่จะหันหัวไปทางทิศตะวันออกแต่ว่าเผอิญในตะวันออกนั่นน่ะมันมีถังส้วม
อืมก็ไม่ได้อีก
อยู่นั้นน่ะ ถังส้วมหัวนอนเป็นหน้าต่างตรงหัวนอนแต่แม่นอนพื้นเป็นหน้าต่างแล้วก็มีถังส้วมแม่ก็นอนหันหัวไปนี่ใช่ป่ะ
อืม
คืนแรกอ่ะคืนคืนที่หนึ่งนะแม่ฝันแม่ฝันว่าแม่ขึ้นเรือเรือใหญ่มาก ภายในบนเรือนั่นน่ะ มีผู้ชายมากมายแต่งเสื้อเหมือนทั้งหมดเสื้อสีแดงๆลายสก๊อตเต็มเรือหมดแต่มีผู้ชายอยู่คนนึง เขาเป็นแบบเหมือนคนจีนผมบ๊อบบ๊อบจิกจิก เป็นคนจีนแล้วเขาพูดว่า เขาเดินมาหาแม่เขาบอกว่า เออไปกับผมไหมในฝันนะนะอันนี้ฝันก่อนไปกับผมไหมใส่เสื้อสีฟ้าลายสก๊อตแม่จำหน้าแม่นเลยบอกว่าแม่บอก
อืม
ในความคิดว่าเฮ้ยใครว่ามาชวนกูเนี่ยไปกับผมไหมแม่บอกว่าไม่ไปแล้วก็มองหาตะบูน ตะบูนไปไหนวะตะบูนไปไหนวะ เพราะคนมันเยอะมากแล้วตะบูนไปไหนเนี่ย แต่คนเนี้ยเสื้อแปลกของเพื่อนแม่ก็เลยไม่ไปไม่ไปค่ะไม่ไปแต่ว่าแล้วระหว่างที่บอกไม่ไปไปแม่ก็มองหาตะบูนเขาก็เลยหายไปเลยนั่นคืนแรกพอคืนที่สองถัดมา
อืม
แม่ก็ฝันอีก แม่ฝันนั่นน่ะว่าเดินมาหาเขาเขาเดินมาหาแม่
คนเดิมเลย
คนเดิมเอ้า คนเราปกติมันจะไม่ฝันซ้อนฝันเว้ยมันจะไม่วันนี้ฝันแล้วพรุ่งนี้มันจะมาฝันเห็นคนเดิมเหรอมันไม่ใช่ที่แม่ว่าเอ้าคนวันที่สองเอ้าทุกคนนี่มาไงวะเนี่ย
อืม
เข้ามาหาแม่ถึงในห้อง ในห้องที่แม่นอนน่ะแม่หันหัวไปอย่างเงี้ยแม่นอนติดข้างฝาข้างฝามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เขามาแล้วแม่ก็นอนแม่ขยับไม่ได้เขามานอนอย่างเงี้ยเขามาติดฝาเบียดอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแม่นอนเงี้ยเขาเบียดฝา ตรงนี้เป็นฝาผนังใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็มาลูบท้องแม่ลูบจากนี้ขึ้นลง
อื ม
ขึ้นลงแม่ก็แม่ก็คิดว่าเป็นตะบูน
อืม
อืม
แม่ก็แต่แม่ไม่เห็นหรอกนะแม่ก็ขึ้นลงขึ้นแต่ไม่ถึงอีโมนะแต่ตรงนมเนี่ยขึ้นมา
อืม
ลูบขึ้นลูบลงแม่ก็รำคาญนะนะแม่ก็
อืม
แม่ก็ว่าตะบูนตะบูนออกไปทางตะบูนไม่กลับบ้าน
อืม
ตะบูนไม่กลับบ้านกลับบ้านสำนักงานอยู่สำนักงาน
อืม อ๋อพ่อไม่อยู่เหรอ อืม
พ่อไม่กลับบ้านก็ลูบขึ้นลูบแม่ก็ อะไรวะ รำคาญว่างั้นนึกว่าเป็นพ่อมัน
อืม
ก็เลยหันแบบหลีตาขึ้นมาอย่างเงี้ยหลีตาดู ไกลเห็นเป็นผู้ชายคนที่อยู่บนเรือน่ะ
อืม
เขามานั่งลูบแม่
อื
ลูบไปมาแม่ก็
ม
อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันแม่อยู่เงี้ยเหมือนแบบผีอำน่ะมองว่าเว้ยตะบูนก็เลยปล่อยแต่ว่าชักบ่อยแล้วชักนานแล้วนะวะรำคาญ
อืม
อืม
ก็เลยว่าอย่างเงี้ย เห็นเป็นผู้ชายคนนั้นแม่ บอก อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาอย่าพูดอย่ามายุ่งกับฉัน ตะบูนมาพอดีเปิดประตูคึบลืมของ
อื
อืม
หายไปเลย
ม
นั่นแหละแม่หันไปตรงส้วม
ดีนะพ่อกลับมา
เออพ่อ
อืม
เขาคือใครเขาคือผีเฝ้าส้วมเหรอ
กลับมา ทีนี้แม่ปนงไปหาปนงบอกว่า
ป้านงคือคนที่แบบว่าแบบมีมีเซนส์เรื่องพวกเนี้ยทุกคน
มาช่วยดู บ้านอ่า
อืม
แล้วแล้วเขาบอกว่าคนที่ที่ที่ทำงานบอกว่าสำนักงานน่ะสร้างทับป่าช้าเก่า
อื
มันเลยถ้ามีหลากหลายมีอิสลามมีจีนอะไรเงี้ย
ม
อืมตรงนั้นเป็นป่าช้า
อืม
เป็นป่าช้าเก่า
เก่า
อีกอันนึงอ่ะที่สำนักงานที่เพื่อนแม่อะเขาเป็นแบบว่าเป็นเป็นคนทำงานแล้วเขามาใหม่แล้วเขาก็มานอนบ้านพักข้าราชการเหมือนกัน
เว้นไปสองหลัง
อืม
เออเสร็จปุ๊บบอกว่า
แต่หลังติดติดกัน
อ่าเข้ามาใหม่เลยไม่มีใครรู้
อืม บ้านพักราชการอ่ะมันจะเป็นสองชั้น
อืม อืม
ชั้นบนจะไม่มีไม่มีระเบียงนะเป็นเรือนไม้แบบโด่ขึ้นไปเลยอ่ะ
เรือนไม้หมดเลยบ้านพักราชการเป็นไม้ไม้เออ
อืม
เออแล้วแบบว่าพอกลางคืนอ่ะอยู่ๆเขาวิ่งร้องไห้มาหาแม่กรี๊ดแบบตีตีอะไรนะแม่ตีสองตีสาม
วิ่งกรีดมาหาแม่ ตีสอง
เออวิ่งมาหาแม่แล้วกรี๊ดใหญ่เลยอย่างเงี้ยเขาอืม
กรีดกรีดกรีดเขาไม่มีใครเขาไม่มีไปหาใครเขามาหาแม่
อืมเขาบอ
อืม
ถัดสองหลังนะเขาไม่หาสองหลังน้องมาหา
กว่า
เออ
แม่
อืม
แล้วทำไมเขาวิ่งมาหาแม่อะ
เขาบอกว่า
เขาสนิทกับแม่ไง
เออเขานอนนอนอยู่แล้วแบบอยู่ๆก็มีบอกว่าคนอ่ะวิ่งตบผนังไม้อ่ะรอบชั้นสองอ่ะ
อ๋อ
อ่า
ปัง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 อย่างเงี้ย
ระเบียงอ่ะ ปังปังปัง
แล้วแบบมันจะเป็นคนไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีที่ให้
เออให้วิ่งอ่ะ
มันไม่มีระเบียงอ่ะมันเป็นชั้นแล้วเขานอนชั้นสองอ่ะ
เออ อ่า
อ๋อคือตบจากข้างนอกเหรอ
แล้วตบ ตบจากข้างนอก
ตกข้างนอก
เหมือนกับวิ่งรอบชั้นสองอ่ะแล้วตบปังปังปังเนี่ยดูดิ
อ่า อ่า
อุ้ยดูดิ
เฮีย
เนี่ย
อ่า
ดูดิเนี่ย
แล้วตบตบจากชั้นสองอ่ะปัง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 
มันไม่มีทางเดินลูกมันเป็นบ้านไม้ชั้นสองอ่ะ
เออนั่นแหละ แล้วเขาก็เลยกรี๊ดแบบกรี๊ดวิ่งแบบไม่
ฟิวบ้านพัก
นอนไม่ได้
แบบอยู่ไม่ได้
เออก็มีคนมาเจออีกว่าได้ยินเสียงสักตีสี่ตีห้าน่ะได้ยินเสียงแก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 สำนักงานเลยทำบุญ
อ๋
อืม
เขาเลยทำบุญอืม
อ
บ้านพักข้าราชการแบบที่แบบว่าแม่แม่กับพ่อเคยไปอยู่อะน่ากลัวชิบหายเลยเป็นบ้านไม้ๆอะไรเงี้ย
มีหามึง
จบแล้วนะครับทุกคนก็
เอาเรื่องพี่เป๊กล่ะ
เฉยๆไม่มี
อ๋อ
ไม่เคยเจอผี
มันมีตั้งหลายเรื่องน้องเก่ง
ฮะ
มันมีตั้งหลายเรื่อง
เออหนูว่าต้องเจอบ้างแหละคนเหี้ยๆแบบเนี้ย
อืม พี่ป้าก็มีแต่มันไม่กล้าเล่าเห็นไหม
แต่คอพวกมึงจะตกใจกับอันนี้ที่มัน
มันก็คือทำได้ตลอดเลยเนาะอันเนี้ย
เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาเล่าเหตุการณ์ในวันนี้และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
กูเหนื่อยกูเหนื่อยตกใจจริง
Parkmalody แล้วก็ช่อง
ไปใกล้ไลฟ์ครับ
แล้วก็ช่อง
เก่งสเตอร์ครับ
แล้วก็สามช่องนะครับเดี๋ยวมาเมนแล้วก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ครับผม